วันนี้เวลา 14:59 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปยังพระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวัคคหายุสมธัมม์ จัดขึ้นตามมติมหาเถรสมาคม โดยให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมกับเจ้าคณะใหญ่ทั้ง 5 หนประกอบด้วย เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าคณะใหญ่หนกลาง เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ และเจ้าคณะใหญ่หนใต้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระวิริยะอุตสาหะเป็นอเนกอนันต์ และตั้งพระราชหฤทัยมั่นในการทรงงานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าไตร แก่ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อเชิญไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยมีสมเด็จพระราชาคณะ และรองสมเด็จพระราชาคณะจำนวน 6 รูป ร่วมเจริญจิตภาวนา และรองสมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะจำนวน 21 รูป ร่วมเจริญพระพุทธมนต์นวัคคหายุสมธัมม์ในพิธีด้วย นวัคคหายุสมธัมม์มีความหมายว่าธรรมที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์ 9 หรือธรรมเป็นเครื่องเสมออายุด้วยนพเคราะห์ ซึ่งจะใช้สวดพระพุทธมนต์ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา โดยให้โหรบูชาเชิญเทวดานพเคราะห์มาฟังสวดพระพุทธมนต์ทีละองค์ และให้พระสงฆ์ 5 รูป สวดพระธรรมสำหรับเทวดาองค์นั้น สวดสลับกันไปกับโหรบูชา มีข้อความเป็นภาษาบาลี เมื่อแปลแล้วจะได้หัวข้อธรรม ในเนื้อหาและข้อธรรมส่วนใหญ่ ในบทเจริญพระพุทธมนต์นวัคคหายุสมธัมม์ มุ่งเน้นคุณธรรมที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ ควรปฏิบัติให้เกิดมีในตน และชักนำให้บุคคลเข้าสู่เขตบุญพุทธศาสนา